ใครเคยได้ยินบ้างยกมือสิ โอ้แสดงว่า อันนี้ละแล้วเคยทำกันหรือยัง ยังนะเคยทำนะเคยโดนแล้วใช่ไหม เคยโดนมาแล้วแล้วเป็นไงบ้างเบาสบายไหม
สบายเบา สบายเบา
เบาโอเคนะที่การเจาะเลือดเนี่ยเป็น ถ้าประวัติมันเนี่ยนานมากี่ปีแล้วอาตมาก็ไม่ทราบนะ จริงตัวอาตมาเองเนี่ย เรียนมานานแล้วแต่มันก็ได้มาใช้ ตอนแรกไปเรียนแพทย์แผนจีนนะ ก็ไม่รู้อ่ะเขาก็มีในอะไรนะ ในคอร์ส ในหลักสูตรอ่ะก็ไปเรียน พอเรียนปุ๊บเนี่ยโอ้โหกลัวน่าดูโดยเฉพาะการเจาะเลือด เรื่องเข็มเรื่องเลือดเนี่ยกลัวเพราะที่กลัวเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กๆเนี่ย ตั้งแต่เป็นเด็กๆเนี่ยนะ ไม่เร่งดังๆหน่อยสิ รู้สึกว่าพอไม่ดังนี่ข้างหลังช่วยกันคุยเนี่ย เร่งดังๆตอนเป็นเด็กๆอาตมาเจอเข็มเนี่ยอาตมาจะวิ่งหนีก่อนเพื่อนเลยนะ เวลาคุณหมอมาฉีดวัคซีน กันอะไรนะให้มาลงมาลาเรียอะไรเนี่ยกลัวมากๆเลย เห็นรถตู้มาแล้วก็วิ่งหนีก่อนละ ตอนหลังเนี่ยเพราะว่าแบบที่ คุณจบบอกเนี่ยเรากลัวอะไรเกลียดเลยเนี่ยก็จะเจอนั้นนะเกลียดคนขาวก็จะได้คน อะไรนะคนขาวเกลียดคนดำก็จะเจอคนดำเกลียดคนสูงก็จะได้คนสูงเกลียดคนเตี้ยก็จะเจอคนเตี้ย นะ เกลียดคนสวยก็เจอคนสวยมันนะเกลียดคนขี้เหร่ก็เจอคนขี้เหร่อะไรเนี่ย อันนี้รู้สึกว่ามันจริงเหมือนกันนะตอนหลังนะ มันจะมาลงตัวเองหมดเลยนะ ก็ พอดีกลัวตอนเรียนครั้งแรกอ่ะรู้สึกไม่ดังดีนะข้างหลังนี่สู้ไม่ไหวแล้วนะ แต่สู้ไม่ไหวแต่ข้างหน้ามันเสียงดังแต่ข้างหลังเสียงดังนี่มันก็หยินหยางไม่แถวไม่แถวเหอนะ ไม่แถวเหอคือว่าไม่สมดุลนะคือว่า แต่มายิ่งดังไปใหญ่ข้างหลังก็ยิ่งดังสู้แต่มานี่ก็ยุ่งเงินนะ โอเค เพราะว่าตอนเรียนเนี่ยตอนไปเรียนเจาะใหม่ๆเนี่ยมือเนี่ยเจอเข็มเนี่ยจับแล้วก็มือสั่นเลยนะ แต่พอเรียนมาแล้วก็เมื่อได้ใช้นานๆหนึ่งใช้ แล้วก็หลังจากนั้นมาเจอประมาณ4-5 ปีหรือเปล่านะไปเจออาจารย์อีกท่านหนึ่งท่านเอาศาสตร์จากกระดูกนะ ไคโรแพคติกกับการเจาะเลือดเนี่ยมาผสมผสานกัน ถ้าคนไข้มาปุ๊บเนี่ยท่านกดดูเป็นปัญหาตรงไหนเจ็บตรงไหนท่านเจาะเลือดก่อนนะแล้วก็ cupping เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ดูดเพราะตอนเรียนครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ท่านไม่มี cupping ว่าเจาะแล้วปล่อยเลือดมันไหลเลยพุ่งเลยนะเจาะตรงข้อพงข้อพับเนี่ยปล่อยมันไหลเลยแต่อาจารย์ท่านนั้นท่านจะเจาะแล้วก็ cupping ดูด ดูดเสร็จแล้วก็นี่นะแล้วก็ค่อยจับกระดูกให้รู้สึกว่ามันดีนะมันเบามันโล่งสบายนะก็เร็วด้วยไม่ต้องนวดคลายไม่ต้องอะไรก็เจาะแล้วปล่อยเลือดเลยนะเจาะแล้วปล่อยเลือดเสร็จแล้วจับกระดูก ไปอยู่แล้วนะอาจารย์ประมาณ7 วันนะไปกับพระอาจารย์รัตโนนะเสร็จแล้วประมาณวันที่2ที่3เนี่ย ระยะแรกเนี่ยวันแรกก็ดูที่คลินิกท่านเนี่ยหลังจากนั้นมาก็ลงมือปฏิบัติจับคู่สลับกันเลยนะ จับเข็มเนี่ยก็ลงเลยตุ๊บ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 นี่รู้สึกว่ามันเข้าท่าดีนะปล่อยเต็มหลังเลยเบาโล่งเลยหลังจากนั้นมาจะมาก็เริ่มมาถ่ายทอดที่เชียงใหม่นะก็มีคอร์สจัดกระดูกเมื่อไหร่ ก็จะมี คอร์สเจาะเลือดแถมไปทุกครั้งเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็รหัสชีวิตเนี่ยไอ้3 ตัว 3 อย่างเนี่ยจะเป็นหัวใจ ของคอร์สอาตมาเลยนะไปที่ไหนเนี่ยมันต้องมี3 อย่างนะถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะรู้สึกว่ามันไม่ครบไม่ครบองค์สงฆ์นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรืออะไรนะพุทธคริสต์อิสลามขาดไปนะต้องมารวมกันนะ แต่แล้วพอเจาะหลังจากมาใช้ก็ได้ผล เอามาให้สอนลูกศิษย์แล้วก็ที่เอาไปใช้กันเนี่ยเยอะ หลังจากนั้นมาได้ข่าวนะ ได้ข่าวรู้สึกว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีการปล่อยเลือดเหมือนกันนะมีการเจาะเลือดเนี่ยโดยเฉพาะที่ดังที่สุดเป็นข่าวเนี่ย จังหวัดพิษณุโลกนะพันโท ตำรวจพันโทอะไรไม่รู้ใครเคยได้ยินข่าวไหม ดังจนออกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอ่ะสุดท้ายดังแล้วคนไข้เนี่ยวันหนึ่งเป็น200นะบ้านท่านก็หลังนิดเดียวนะคนไข้เนี่ย รอไป รอคิวหรือบัตรคิวตั้งแต่ตี 5ตี 6อะไรเนี่ยนะ6 โมงเช้ารอจนถึงยาวประตูเลยคนไข้บางคนคนไข้เนี่ยถือไม้ทงไม้เท้าหามาเสร็จแล้วกลับไม้ทงไม้เท้าวอกเกอร์กองหน้าบ้านนึงรึบเลยนะจนเป็นข่าวว่าโอ้โหคุณหมอเนี่ยดังนะแต่ ท่านเรียนมาจากไหนได้ยินว่าเรียนมาจากเมืองจีนนะท่านจะใช้อะไรนะ ไม้ไผ่ ต้มยาสมุนไพรยาจีนยาอะไรไม่รู้นะต้มแล้วก็เจาะเลือดเอาใบมีดโกนหักครึ่งแล้วก็ปลายแหลมๆมีดโกนเนี่ยปักตึ๊ดๆๆแล้วก็ปล่อยเลือด ออกมาเลยแล้วก็ สูดมาแล้วก็โอ้เลือดนี่มันกับเลือดตับหมูอะไรเนี่ยเพราะว่านั้นมันอุ่นร้อนๆเลยนะใช้อากาศสูดนะหลังจากนั้นมาก็ถูกแบนไปแล้วทำไมถึงถูกแบนอะไรก็ช่างนะถ้ามันดังมาแล้วดังมันคู่กับอะไรนะ ดับเหมือนกันนะจะมาเลยไม่อยากดังนะเพราะว่ายังไม่อยากดับนะ เพราะถ้าดังเมื่อไหร่เนี่ยจะมาก็ดับเมื่อนั้นนะถ้าเวลาเจอไม่ว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจอดาราเนี่ยจะมาก็กลัวๆนะว่ามาปุ๊บเนี่ยจะมาก็จะดังเร็วเหมือนกันนะ ไปไหนเนี่ยวันนี้จะดังเร็วแต่ก็ไม่อยากจะดังนะเพราะอยากจะเงียบๆไปก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะถ้าดังเร็วก็ดับนะนะครับพันโทตำรวจเนี่ยท่านดังเร็วเกินไปนะปุ๊บเดียวนะ เสร็จแล้วก็พอดังปุ๊บเนี่ยอะไรจะเข้ามาตามพวกนักข่าว แล้วพวกอะไรนะรอบวิชาการนะพวกรอบๆก็อิจฉาตาร้อนนะกินนงคลินิกคุณหมอเขาตาร้อนนะไปดูที่ว่าเป็นไงโอ้โหพอไปดูก็โหลูกค้าเยอะนะไม่ต้องกินอยู่กินยาไม่ต้องอะไรก็เต็มเลย เสร็จแล้วก็อะไรตามมาสาธารณสุขสจ สาธารณสุขอนามัยเข้ามาตรวจดูโอ้โห นอนรอคิวยิ่งกว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะคลินิกเล็กๆก็ได้นะมันก็ไม่ใช่สถานีตำรวจเป็นบ้านธรรมดาเนี่ยนะมาตรวจมาสอบดูอ้าวมีใบประกอบโรคจิตหรือเปล่า ห้องแรกแล้วนะเอามีแต่ใบตำรวจมานะ อะไร คอนโทรใช้ไม่ได้เหมือนกันนะเอาเป็นการรักษาการอะไรบางคนเขาไม่ค่อยชอบนะแล้วก็ถูกตอนหลังก็ถูกเก็บแบนเลยเงียบไปเลยแต่ตอนหลังเนี่ยถ้าสัมภาษณ์นะคนที่อยู่แถบโลกเขาว่าก็ยังทำอยู่นะแต่ในทำวงการแคบไปหน่อยเล็กๆหน่อยก็คนรู้จักอะไรนะก็ทำแต่ตอนหลังนี่ไม่ทำเปิดเผยแบบเหมือนเมื่อก่อนนะเงียบๆหน่อยนะก็แต่จริงมันก็ที่จริงเนี่ย อาตมาตอนเป็นเด็กเนน อยู่กับชาวเขาเนี่ยพวกกระลงกระเรียงนะพวกเนี้ยพวกมง พวกมงเนี่ยจะเจอบ่อยนะใครเป็นชาวอยู่ไปชาวเขาไปเลยนะพวกมงเนี่ยเขาจะมีปัญหาเนี่ย ไม่มียางนะเขาจะเอายางปวดหัวอะไรเจ็บหัวอะไรเนี่ยเขาจะเอายางมารัดที่ปลายมือ เสร็จแล้วก็เศษแก้วไม้ไผ่อะไรที่มันคมๆเนี่ยนะปักเลยจุ๊บแล้วก็บีบเลือดออกนะพอบีบเลือดออกปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เลยนะปวดหัวเป็นนมเป็นหวัดหายไปเลย ไม่รู้ว่านิ้วไหนไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วแต่มันมีอย่างนี้นะเอาเข็มใช้ผ้าเผาไฟเนี่ยจดจุดบีบเลือดออกเลย ไม่ทราบแล้วเนี่ยมันที่จริง มันเป็นอะไรนะก็พูดอย่างมันมาจากไหนเนี่ยก็อาตมาก็ติดตาม เป็นแต่ของจีนเนี่ยมันมีมานานแล้วนะแล้วล่าสุดเนี่ยก็เคยเห็นข่าวเป็นข่าวของอินเดียนะ เลี้ยงอะไรนะ เลี้ยงปิงดูดเลือด เลี้ยงปิงดูดเลือดเคยได้ยินไหมเคยดูหนังอะไรที่ช่องจีนจำเหลืองนะถ้าใครดูมีเคเบิลนะปิงดูดเลือดมันที่ข่าวคนไทยก็ออกมานะใครเป็นโรคกงโรคเท้าปวดหงปวดเข่า ไปหาเลยนะไอ้นะเขาเลี้ยงปิงเป็นแท้งเลยนะเสร็จแล้วก็เอาเข็มเอามีดอะไรกรีดจึ๊บให้เลือดมันยิ้มมาสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปิงมาปล่อยโอ้โห ก็หวานปิงกันสินะไม่หวานได้ไงปิงกับเลือดนี่มันเป็นของคู่กันนะเลี้ยงมันก็ดูโอ้โหดูจนอิ่ม ตัวอ้วนเลยไม่ต้องอะไรถกตรงไหนแล้วนะมันกดให้เรียบแล้วก็เอาไปปล่อยคือ พอดีทางอนามัยก็ว่านะไอ้ปิงเนี่ยมันดูดก็หวาดเสียวเหมือนกันมันไม่มีวิธีฆ่าเชื้อลงเชื้อโรคอะไรไปปล่อยไม่รู้ไปฆ่าจะชอบกินนะแต่บางไม่ทราบ ตอนท้ายก็ เงียบๆเหมือนกันเขาว่าอันตรายเหมือนกันนะในเรื่องปิงดูเลือดเนี่ยแต่ก็เห็นว่ารักษาโรคได้สารพัดโรคพวกกงพวกเกาเกี่ยวกับอันเนี้ย สุดท้ายอาตมาเลยมา ย้อนมาดู ตอนที่อาตมาสังเกตตัวอาตมาเองอาตมามาสรุปได้ว่าการเจาะเลือดเนี่ย รักษาอะไรบ้างได้บ้าง บางทีถ้าตัวประสบการณ์จากอาตมาเนี่ยอาตมาก็ใช้เวลาที่หมดหนทางจากการจัดกระดูกบางทีจัดกระดูกไปแล้วไม่หายนะอาตมาจะมาเจาะเลือดโดยเฉพาะการเจาะเลือดเนี่ยจะเจออาการที่มีว่าอุบัติเหตุตกต้นไม้รถพลิกรถคว่ำหรือว่ามีอะไรฟอกช้ำ แต่เลือดเนี่ยอะไรนะ เลือดไม่สามารถที่จะออกมามันช้ำอยู่ตรงนั้น ถ้าพยายามจำให้ดีนะภาษาจีนนะเฉียผู้ทงเจอทงนะชี่ผู้ทงเจอหมานะเฉียที่แปลว่าเลือดนะเลือดไม่เดินมันจะเจ็บลมไม่เดินมันจะชา บางทีภาษาไทยก็เลือดลมเลือดลมนะที่เราเรียนจิตวิทยากินยาก็กินยาอะไรไปก็ให้ทำให้เลือดลมมันเดินดีกินไปปุ๊บมันก็หาย ยาดองอะไรนะน้ำเหล้าน้ำเมาบางทีก็เป็นยาอีกอย่างให้เลือดลมมันเดินพอเลือดลมมันเดินปุ๊บร้อนปุ๊บก็อะไรนะก็หายปวดหายเมื่อยละ บางทีคนประเทศหนาวหนาวอะไรเนี่ยนะที่หนาวหนาวเนี่ยเลือดคนที่เลือดอ้วนๆนะบางทีฝรั่งมันทำไมถึงชอบกินนมกินเหล้ากินเบียร์เพราะกินพวกนี้เสร็จแล้วมันก็ทำให้เลือดลมมันเดินดีนะเลือดลมมันดีมันก็เลยไม่ค่อยเจ็บป่วยเท่าไหร่อะไรเนี่ยจริงมันก็มีส่วนเหมือนกันนะ ก็นี่แหละ อาจารย์นั้นเคยประสบการณ์นะคนมีครั้งหนึ่งเจอคนตกต้นไม้นะประมาณ1ชั้นเนี่ยตกลงมาเคยนอนไม่ลุกไม่ได้ ก้มหลังไม่ได้นะโอ้โหลำบากเดินเหินลำบากเขารู้ว่าอาตมาเป็นพระมาจากไต้หวันจากกระดูกนะที่มาเลเซีย อาตมาเสร็จแล้วอาตมาไปไหนอาตมาจะมีกระเป๋า ฉุกเฉินอาตมาอันหนึ่งเล็กๆขนาดนี้เลยนะ เล็กๆขนาดนี้ มีหมดเลยเราจะเอาอะไรมาเอาเลยแจกได้นะมีหมดเลยอาตมาก็เอ๊ะจัดกระดูกไม่หายโอเคเจาะเลือดเลยตอนนั้นไม่ได้เครื่องไม้เครื่องมือมีแต่เข็มอย่างเดียวนะเจาะเลือดพอเจาะเลือดปั๊บโอ้แกหน้ามืดเป็นลมเลยนะ ตกใจเลยเหมือนกันนะเพราะว่ากำลังฝึกครั้งแรกเลยนะหน้ามืดเป็นลมเอาไงดีก็กดช่วยฉุกเฉินตึ๊ดๆๆฟื้นขึ้นมาเสร็จแล้วลองให้แกก้มลองเดินดิโอ้โหแกเดินโล่งเบาเลยนะก้มอะไรนี่ก็ได้แล้วโล่งขานี่เบาเหมือนกับนั่นนี่เลย เสร็จแล้วจะมาก็บอกพอแล้วไม่เอาแล้วครอบครัวมันจะเป็นลมอีกเด้อน่ากลัวนะเสร็จแล้วแกว่าเฮ้ยขออีกเถอะหลวงพ่อนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปอีกที่แล้วขอเจาะอีกข้างหนึ่งนะมาว่าไม่เอาแล้วแต่แกขอนะคนไข้ขอเราจะทำให้ก็จำเป็นต้องเจาะให้ข้างหนึ่งพอเจาะให้ข้างหนึ่งก็โอ้โห โล่งเลยเหมือนกับถอนรากถอนโคนนะเพราะว่าแกตกต้นไม้มามีแบบคล้ายๆบางทีช้ำในเลือดข้างเลยนะโล่งเลยมันก้มหลังก้มเลยบิดซ้ายบิดขวาเบาสบายเลย เคสอันนี้หนึ่งเคสนะที่หน้าเป็นหน้ามือเป็นลมอีกเคสหนึ่งนี่เป็นเอ็นสแมง เป็นนักก่อสร้างนะเป็นคนที่ลำพูนเนี่ยยกกระสอบปูนประมาณ50 กิโลเนี่ยเจ้าอีท่าไหนไม่รู้นะปึ๊บโอ้โห ไม่ไหวเลยกระดูกทับเส้นอะไรเนี่ยนะเคล็ดไปหรือว่าอะไรเที่ยงไปเลยนะแล้วก็นอนนานเลย เสร็จแล้วอาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงมาจากกระดูกก็แกก็ยืดตัวเบาขึ้นไปหน่อยแล้วก็แต่มาว่าโอเคถ้ามันดีขึ้นก็มาหาอาตมาอีกรอบนัดประมาณ 2-3 ครั้งโอ้บางคนเนี่ยนะนานๆถ้าหมอจะจับผ่าตัดอะไรเราก็กลัวนะก็ลองก็ไหนๆพระบอกว่าท่านมานี่นอนรถหลังรถกระบะมาเลยนะเอาเบาะวางแล้วนอนมา จับ walker สี่อัน เนี่ยสี่ขานะต้องเดินมาหลังแอนเนี่ยพอจากกระดูกไปครั้งแรกก็ดีขึ้นครั้งที่สองก็ดีขึ้นส่วนมากครั้งที่สามเนี่ยถ้ายังไม่หายดีเนี่ยจะมาก็จะแนะนำคนไข้ว่ามีวิธีอย่างหนึ่งมาเอาเลือดออกเอาไหมเขาก็ว่าเอาเช้านั้นเขาก็มาผมมาแต่เช้าเลยขับรถมา มีคนส่งมาจ้างรถขับส่งมาพอมาปุ๊บ ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดว่าเขากินข้าวไหมอย่างนั้นก็เขาจะนัดเขามาเจาะเลือดนะเขาก็มาเจาะ พอเจาะเลือดปุ๊บโอ้โห ก็เหมือนกันนะ พับ คา walker เลยนะต่อยลงไปเลยโอ้โหจะมาว่าเอาแล้วพุทโธธโมสังโฆเรียกรถหมอมารับดีหรือเปล่านะเสร็จแล้วก็พยายาม จับแกนอนบนเตียงนะเสร็จแล้วก็กดจุดดึดๆเอาน้ำอุ่นอะไรให้ดื่ม พอเจาะเสร็จแล้วก็ถามแกว่าเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมร้องก็เดินปกติก็จะเดินหลังโก่งๆแล้วก็จับ walker อยู่จากนั้นพอเจาะเสร็จแล้วก็เดินปิวเลยนะไม่ถึงว่าเดินปิวลุกเดินได้ไม่ต้องจับ walker แล้วก็ยืดตัวตรงด้วย ก็เหมือนกันก็ขอเอาอีกข้างหนึ่งแต่มาก็ ไอ้ที่ขอเยอะเนี่ยที่ไม่ใช่แต่กลัวกันนะเพราะว่ากลัวจะลงอีกรอบหนึ่งเนี่ย สรุปแล้วถามแกดูว่าเอ๊ะทำไม อะไรนะห้ามอะไรนะ กลัวเลือดกลัวมันแกก็ไม่กลัวเลยนะพอดีตอนเช้านั่นแกไม่ได้กินข้าวกินอะไรมันหิวกันไปนะเลยวูบเราคนหิวกันไปนี่ก็วูบเหมือนกันนะถ้าเลือดออก เสร็จแล้วตอนนั้นมาเจาะเลือดตอนนั้นมาหายไปเลยนะ อีกสัก 3-4 เดือนโผล่มาทีนึงแต่มาก็ตกใจขับมอเตอร์ไซค์เอาข้างเอาเพื่อนที่มาพึ่งพามาส่งอีกคนหนึ่งมาช่วยอีกคนหนึ่งนั่นอันนั้นหนักหน่อยเพราะว่านั้นมันยกแขนมาขึ้นละรีบไปละนะ อันนี้บางทีเจาะเลือดเนี่ย เยอะมากนะแต่เคสที่จะมาเจอสองเคสเนี่ยเป็นเคสที่แบบไม่ค่อยลืมเท่าไหร่ จะจำได้ดีเพราะอะไรมันหน้ามืดแล้วเป็นลมแล้วเอาตัวเราตกใจนะเอาตัวกันหนอนเนี่ย เอาตัวทำไมตกใจต้องใจในใจหนึ่งนะสู้ไม่สู้อีกใจหนึ่งเนี่ยเอารถหมอมารับไปโรงพยาบาลหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะมันจะสองใจเลยก็จำได้เลยนะเป็นเคสมาเลเซียเป็นแต่มันหายดีมานี่เลยนะหลังจากนั้นมาก็พยายามเอาศาสตร์เนี่ยผสมผสานไปนะแล้วก็แนะนำให้ลูกศิษย์โดยเฉพาะลูกศิษย์หลายคนนะทำที่เกาะเสม็ดไม่ใช่เกาะเสม็ดเกาะพังงาหรือว่าเกาะอะไรแถวแถว ภูเก็ตนั่นนะ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยชาวต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยก็ไม่รู้นะมันชอบมากๆเลยนะมันซื้อตั๋วเครื่องบินบินมาหาโดยตรงเลยมาที่เกาะโดยตรงเลยมาเพื่ออะไรโดนเจาะเลือดแต่ไอ้ชาวอะไรลูกศิษย์มาชื่อคุณนรัตน์คุณนรัตน์ที่คุณบรรจบนะคุณอะไรนะชื่อจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้อันนั้นรุ่นที่14-15นั่นน่ะ เสร็จแล้วแกบอกว่ารักษาคนไข้เนี่ยนะ แต่เป็น แกว่ากับรักษาคนไทยเนี่ยรู้สึกจะปวดหัว ทำไมปวดหัว คนไทยเนี่ย เฮ้ยอันนี้อันตรายหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวหรือเปล่าเครื่องไม้เครื่องมือสะอาดหรือเปล่าอนามัยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ฝรั่งเนี่ยมันไม่สนใจหรอกทำยังไงก็แล้วกันให้เราให้มันเบาให้มันหายให้มันสบายมันไม่สนใจนะก็แกว่าแกชอบทำฝรั่งนะฝรั่งนี่จะทำมาทำกันเยอะแต่คนไทยเนี่ยแกก็อยากจะอันนี้อยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำเนี่ย โอเคนะเราอยากคุยไปเยอะนะก็ไป15 นาทีละเรามาดูอันนี้ดีกว่านะดูข้อควรระวังดีกว่า เราเล็กไปหน่อย ข้อควรระวังนะ ในข้อการ ห้ามปล่อยเลือดเนี่ยนะการปล่อยเลือดนะ สามารถช่วยรักษาฉุกเฉินได้แต่ไม่ใช่รักษาทุกอย่างต้องการถือหลักการข้อควรระวังข้อห้ามอย่างเด็ดขาดไม่เช่นนั้นอาจผิดพลาดได้สิ่งที่ควรระวังนั้นมีดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งบุคคลที่เสียมีเลือดไหลออกไม่หยุดเนี่ยพอเลือดไหลออกไม่หยุดเนี่ยเราก็ ในหนังสือมีอย่างนั้นไม่ต้องจดก็ได้นะเลือดไหลออกไม่หยุดเนี่ยแล้วก็ปล่อยเลือดออกเยอะว่าพอดีนะ ก็นิมนต์พระอีก10 องค์มาเลยนะ มันก็ไม่เหลืออะไรนะเลือดไหลไม่ออกเลือดมันจะไหลออกเลือดไหลไม่หยุดเราก็เจาะเลือดให้ไหลหยุดเลยนะตายพอดีเลยนะไม่มีเลือดเหลือเลยก็ยุ่งเลย โอเคอาการที่สอง หิวเกินไปอ่อนอิ่มเกินไปเมาเหล้าหรือว่าเหนื่อยมากร่างกายอ่อนเพลียนะเลือดจางและความดันโลหิตต่ำก็ไม่ควรปล่อยเลือดนะเพราะการปล่อยเลือดเนี่ยต้องเป็นอาการที่ว่าร้อนอักเสบหรือว่าข้างในเนี่ยพลังมันมากเลยเราถึงจะปล่อยเลือดแต่คนที่มีโลหิตต่ำหรือว่าเลือดจางเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลือดนะเจาะเลือดไปมันก็วูบโลหิตต่ำมันก็วูบง่ายๆนะแต่หน้ามืดง่ายๆแล้วคนที่มีอะไรนะเหนื่อยมากอ่อนเพลียเนี่ยร่างกายอ่อนเพลียเราไปเจาะเลือดมันก็ยิ่งเพลียไปใหญ่เลยเนี่ยอันนี้ไม่ควรปล่อยนะก็ดูว่าเดี๋ยวดูบางทีคนไข้มาเนี่ยเราต้องดูนะครับหมอจีนบอกว่าต้องดูว่าอาการของเราเนี่ยมันเป็นแบบอาการที่ป่วยหนักมานอนโรงพยาบาลมันเรื้อรังนานยาวเวลาที่เสาร์ที่หลังมันเจาะเลือดเนี่ยก็สุดเหมือนกันนะอาการที่แบบอ่อนเพลียอะไรมากนะหิวมากมากก็ยังคนหิวอ่ะพอหิวหน้ามืดหิวหน้ามืดมาเจาะเลือดระบายก็หน้ามืดไปอีกนะนี่ระวังนะจริงเนาะอิ่มเกินไปก็ไม่ได้อิ่มเกินไปนี่ล่าสุดเนี่ยอาตมาเองก็ ตอนนี้บางทียิ่งทำยิ่งบางทีไม่ใช่ว่าประมาทนะบางทีเราก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะบางทีบางคนบางทีคนไข้เนี่ยเราซักถามไม่ละเอียดนะบางทีเรากินข้าวอิ่มๆเนี่ยนะครับ กินกันไปเนี่ยจะมาล่าสุดมีเคสหนึ่งเคสอะไรเคสที่เคยจะมานะพ่อของคุณเทพนะ ก็ไม่รู้หรอกนะเพราะว่าแกไปตัดหญ้าที่สวนส้มเสร็จแล้วแกโดนอะไรนะหินว่าอะไรกระเด็นมาใส่เขาป๊อกเขียวนูนมาเลยนะแต่มาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะจับกระดูกไปแล้วแกก็ไม่หายแล้วก็แกก็จะรีบกลับบ้าน แต่มาโอเคไม่เป็นไรว่ารีบไปรีบอาจจะรีบกลับเลยมาก็โอเคจับกระดูกให้เสร็จแล้วก็ อะไรนะ ถามแกจะเอาเจาะเลือดแกก็ไม่อยากเอานะเพราะว่าแกกลัวเลือดตั้งแต่ไหนแต่มาก็แกกลัวเลือดแกไม่อยากทำแต่มาว่าไม่เจาะไม่หายเอางั้นก็เอาพี่สาวก็บังคับให้เจาะเจาะเจาะพอมาเจาะปุ๊บเลือดก็ไหลมา อะไรสักแป๊บหนึ่งนะมันบอกว่าโลกมันเริ่มหมุนแล้วนะ พอโลกมันเริ่มหมุนแล้วเราก็พี่มาให้นั่งปุ๊บแกก็นั่งที่ปุ๊บ โอ้ชักเลยนะจะมาเอาแล้วอะไรโอ้โหพี่สาวตกใจหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรวะเรียกแกนอนนะเอาน้ำดื่มมาให้แล้วกดจุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดช่วยพอช่วยปุ๊บ อาจารย์ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะตกใจหมดเลยนะเมื่อกี้เหมือนกันเหมือนว่าฟื้นกลับมาใหม่เลยนะไอ้พวกเนี่ยระวังไว้จากเรื่องเนี่ยบางทีสนุกเหมือนกันนะมันจะมีของอะไรแบบที่แบบให้เราตื่นเต้นนะหัวใจคุณหมอแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะ สุดท้ายก็กลับได้แกตอนแกเป็นหน้ามืดเป็นลมเนี่ยแกก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแกว่ามันวิ่งแป๊บเดียวนะลงไปเลยหมดก็ไม่ใช่หมดลมนะมันหน้ามืดอ่ะนะคนที่หน้ามืดเราบอกยังไงนะแต่ถ้าเกิดฟื้นขึ้นมาแกก็ตกใจนะพี่สาวจะมานี่ก็ตกใจเหมือนกันนะอ๋อแล้วเป็นอะไรเนี่ย แต่ระวังหน่อยนะอันนี้นะคนที่อิ่มกันไปก็ไม่เจาะเพราะว่าวันนั้นก็กินข้าวยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยประมาณ10 นาที15 นาทีก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ทำไปเลยนะอิ่มกันไปนี่ก็ระวัง สตรีมีครรภ์ก็ไม่ควรเจาะเลือดนะเพราะเจาะเนี่ยอาการหน้าบาดเสียวนะเด็กของคลอดหรือว่าอะไรก็ระวังไว้เด็กเล็กก็ไม่ควรปล่อยเลือดเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยมันกลัวเข็มนะครับเรานึกถึงตัวเราเองตัวเล็กๆเนี่ยกลัวเข็ม ก็ไม่ควรเจาะ บุคคลที่มีอุบัติเหตุเลือดไหลออกมากและเลือดไหลออกไม่หยุดนะหรือว่าเลือดอักเสบบวมหรือว่าระบบหัวใจไตบกพร่องตับไตบกพร่องเนี่ยก็ไม่ควรปล่อยเลือดนะ เสร็จแล้วข้อที่6ปล่อยเลือดไม่ควรปล่อยเลือดหลอดเลือดทำให้เลือดไหลไม่หยุดและปล่อยช่วงอกท้องและด้านหลังนะต้องคอยระมัดระวังเป็นอย่างมากเช่นอย่างใช้น้ำหนักมากเกินไปหรือว่าเจาะลึกเกินไปอาจจะกระทบกระเทือนอวัยวะภายใน ถ้าจำเป็นนะต้องมีผู้เชี่ยวชาญ อยู่ด้วยเพื่อมีปัญหาฉุกเฉินจะได้แก้นะ เข็มมันเนี่ยเอาเข็มไปไหนอ่ะพระติ๋ม เข็มที่แกะแล้วอ่ะ เครื่องไม้เครื่องมือรู้สึกว่าจะไม่ค่อยพร้อมเลยนะเนี่ยพร้อม มีไหม ไม่ใช่ถุงมือนะเตรียมเข็มมาให้หน่อยนะ ต่อไปนะการปล่อยเลือดเจาะอาจจะเจอปัญหา ที่ทิ้งเข็มเลยนะ ดังต่อไปนี้ เช่น วิธีแก้สถานการณ์ เดี๋ยวไว้ก่อนนะเดี๋ยว โอเคสาเหตุจากเมาเข็มสาเหตุจากการเมาเข็มเนี่ย ผู้ป่วยจะตื่นเต้น กลัวหรือหิวเกินไป อ่อนเพลียหรือเหนื่อยมาก หรือปล่อยไม่ถูกจุดและ หมออาจจะมือค่อนข้างหนักไปหน่อยหรือว่าอื่นๆนี่นะสาเหตุมาจากนี้คำว่าเมาเข็มเนี่ยไม่ใช่ว่ามีอาการดังกล่าวไม่ใช่แค่ว่ามีอาการเวียนศีรษะหน้ามืดตาลาย บางครั้งเนี่ยก็มีอาการหายใจสั้นไม่ใช่หายใจสั้นหายใจสั่น อาเจียนหน้าซีดหรือว่าเหงื่อออกอาการบางทีชีพจรเต้นช้าถ้าความดันต่ำผู้ป่วยนะอาการหนักอาจจะหนาวสั่นไม่รู้สึกตัว ถ้าเราฟังไอ้พวกนี้แล้วน่ากลัวเหมือนกันนะแต่มาเจอมาทุกแบบเลยนะเจอมาทุกรูปแบบ ไม่ว่า ใจสั่นแบบใจมันวิวมันไม่มีใจมันไม่เต้นจับชีพจรเต้นช้า อาเจียนรู้สึกจะ จะพวกเคลื่อนไส้ไม่สบายก็เจอมานะหน้าเนี่ยซีดปากเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลย หวาดเสียวเหมือนกันนะครับฟังดูแล้วนะคือว่า เนี่ยปากหน้าซีดปากซีดนะเหงื่อที่ออกตามมือตามตัว อันนี้ก็เจอมาแล้วนะเนี่ยบางทีก็เนี่ยอะไรนะถ้าการหนักเนี่ยสั่นด้วยหนาวหนาวโอ้โหมันรู้สึกว่าเนี่ยอาการมันเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ธรรมดานะเมาเข็มเนี่ยมันเป็นไงเหมือนกับคนติดยาเนี่ยถ้าเราเห็นคนติดยาไม่ได้ยาปุ๊บเนี่ย ปากใส่ปากซีดอะไรเนี่ยอันนั้นคล้ายๆอย่างนี้เลยนะมาเจาะเลือดบางครั้งจะมีอาการเจออย่างนี้ด้วยนะ โอเค ไม่มีอาการเกิดขึ้นดังกล่าวและหมอผู้รักษาหยุดการปล่อยเลือดหรือฝังเข็มและดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่งเอาเข็มออกให้หมดหรือ และหยุดการปล่อยเลือดทันทีข้อที่สองอาการเบาให้ดื่มน้ำอุ่นหรือยาโสมให้ผู้ป่วยนอนหงายถ้าสาเหตุเป็นน้ำตาลในเลือดต่ำนะให้ดื่มน้ำสักหนึ่งแก้วน้ำอุ่นสักหนึ่งแก้วนะปกติแล้วพักผ่อนสักระยะหนึ่งก็หายกลับคืนมา จริงๆเนี่ยพยายามเรา เปิดโรงเปิดร้านเปิดคลินิกเนี่ยพยายามมีอะไรนะ มีน้ำผึ้งน้ำตาลติดไว้เลยอย่างน้อยๆลูกอมนะเกิดมีอะไรฉุกเฉินปุ๊บ กาแฟไมโลตินก็ได้นะใส่ คนๆให้ดื่ม หรือ แล้วก็แป๊บเดียวก็ฟื้นกลับมาแล้วน้ำอุ่นก็ได้นะน้ำอุ่นอะไรนะ เสร็จแล้วถ้าสำหรับผู้อาการหนัก ยังไม่หายนะให้กดจุดเหรินจงนะ จุดเหลินจงอ่ะพี่เลี้ยงไปไหนหมดนะช่วยกดให้หน่อยเพราะว่าคนมันเยอะนะ เหลินจงนี่อยู่ตรงไหนเหลินจงนี่อยู่ตรงปลายจมูกนะ กำลังช่วงบ่ายๆเนี่ยนะกำลังง่วงๆพอดีเดี๋ยวจะมาลงไปช่วยกดสักหน่อยก็แล้วกันนะจุดนี้ถ้าไม่กดเนี่ยเดี๋ยวพวกเราไม่จำนะเพราะอะไรจะมาต้องลงไปกดสักหน่อยนะถ้าหลังๆคุณเอ็มช่วยกดใกล้ขึ้นมาหน่อยนะ ถ้ากดให้จำเลยนะ นะ กดเลยพี่เลี้ยงที่กดเลยถ้าไม่กดจุดนี้ให้จำไม่ใช่อะไรอย่างนี้ให้ตื่นเรียงกันหน่อยนะ ใครใส่ฟันปลอมบอกด้วยนะ ใส่ฟันหลุดออกมาปุ๊บ